สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube คำนวณสวัสดีนะคะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทุกท่านนะคะนำกล้วยน้ำว้าที่มีอยู่รอบบ้านของเรานำมาแปรรูปเป็นกล้วยกวนเอาไว้ทำทานหรือนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะที่เราจะนำมาทำกล้วยกวนนะคะ ก็จะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมจัดๆนะคะ วันนี้นะคะหนูใช้เป็นกล้วยน้ำว้าเขียวเนื่องจากว่าที่บ้านนะคะ ปลูกเยอะ ที่บ้านท่านใดมีกล้วยชนิดไหนก็นำมาแปรรูปได้ค่ะ เกลือ น้ำใบเตย แบะแซ ผงชาโคนะคะ หรือผงที่ทำมาจากกาบมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำตาลทรายแดง หัวกะทิ แล้วก็ถุงนะคะ เอาไว้สำหรับนะคะห่อเวลาที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของกล้วยนะคะ หนูก็ปอกเปลือกนะคะนำไปปั่นกับกะทินะคะ เป็นกะทิกระป๋องหรือกะทิที่เราคั้นเองก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่นะคะเป็นน้ำใบเตยลงไป ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ที่หนูใส่ใบเตยลงไปนะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมค่ะ ท่านใดไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็จะกวนทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะ หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนะคะ ผงชาโค หรือผงที่ทำมาจากกาบมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป จะทำให้กล้วยกวนของเรานะคะ มีสีดำ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แนะนำให้เป็นกระทะเชฟรอนนะคะ เวลาที่กวนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกระทะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการกวนไปเรื่อยๆ ในส่วนของกล้วยกวนนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องกวนตลอดเวลา หลังจากที่หนูนะคะ กวนกล้วยไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้กล้วยของหนูนะคะ ก็กวนแบบเหนียวหนืดดีแล้ว เดี๋ยวหนูก็จะมาใส่แบะแซลงไปนะคะ จะทำให้กล้วยของเรานะคะ มีความเหนียวนุ่มมากขึ้นนะคะ แบบหนึบหนับนะคะ ใส่ลงไปประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อกล้วยประมาณสองหวี ถ้าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวกล้วยกวนของเราเนี่ยจะมีความแข็งมากจนเกินไป มันจะไม่อร่อยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ หนูก็จะกวนไปอีกนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ สำหรับกล้วยกวนนะคะ ที่หนูกวนไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ พักไว้ให้เย็นสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเทใส่พิมพ์กันนะคะ ถ้าเทตอนร้อนๆเนี่ยจะทำให้มันโดนถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวมันจะอันตรายต่อร่างกายแล้วเนาะ เราก็พักให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ ดูค่ะ เหนียวหนืดมากๆ ในส่วนของสีนะคะ ชอบเข้มมากเข้มน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ที่ใส่ผงชาโคลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะเทนะคะ ใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเกลี่ยหน่อยนะคะ เหนียวมากๆเลยค่ะ ก็ใช้ถุงนะคะ ประกบอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ใช้สากนะคะ หรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะ กดลงไปนะคะ เราชอบความหนาความบางประมาณไหน แล้วก็ กดเอานะคะ ก็รีดแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันค่ะ ถ้าเขาเหนียวได้ที่นะคะ เวลาที่เราตัดเนี่ย เขาจะไม่ติดตามมีดนะคะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะนำถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงใสๆนะคะ คล้ายๆถุงร้อนค่ะ แต่ว่าเราก็ตัดหัวตัดท้ายก็ได้ นำมาพันแบบนี้นะคะ สักสองรอบก็ได้ค่ะ ถ้าถุงมันใหญ่จนเกินไปเราก็ตัด ตัดแบ่งครึ่งนะคะ ก็พับม้วนแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะ ก็จะได้ขนมแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ชวนพี่ๆทุกท่านนะคะนำวัตถุดิบนะคะ ที่มีอยู่รอบบ้านของเราเช่นกล้วยน้ำว้านะคะนำมาแปรรูปเป็นกล้วยกวนกะทิสดนำไปทำทานหรือนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ เหนียวหนึบน่ารับประทานมากๆค่ะ ผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ